สวัสดีค่ะวันนี้
ขอให้คุณปู่มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อ
วันนี้ตาชาญลงจอดรถปุ๊บเรียกพี่เป้เลย
เด้อ ปู่ เลขยังชื่อนะ
มื้อนี้ เป็นจะไดพ่อ
เนาะ
ให้สองก้อนเลย
ป้าติเป็นปลาขาเลยมื้อนี้ปลาขาได้สองก้อนเด้อพี่น้องเอ้ย
มาแจกเสน่ห์แล้ว
เออ หวานเสน่ห์เลยเด้อ มื้อนี้นะคะตาชาญมา
ตาชาญลงรถปุ๊บมาแจกของปั๊บแจกอะไร
อัน
ผมไปซื้อแล้ว
พ่อพ่อ อันเนื่องในโอกาสหยังคะ เอ๊ะคือยิ้มแบบบิเลตจะได้ดิ
กลับมาเล่นน้ำลูกน้ำหลานนี่แหละก็ซื้อมา อันย่านเขาบ่
<laughs> ซื้อมาต้อนเนาะซื้อมาต้อน
ย่านเขา ย่านเขาบ่ให้เล่นน้ำ
<laughs> ก็เลยอันนั้นคือเด็กน้อยนะเนาะพ่อเนาะอันที่ไปเล่นกับหมู่หันบ่มีของกินเขาบ่ให้เล่นน้ำ
มีแนวจ้างเด้อ
เอออันท่านมีของกินปูปัดเล่นน้ำเฮาเนาะ
เป้เป้เป็นคนดังแล้วเขาถึงว่ามาจ้างเล่น
เออ นะคะขอบคุณพ่อหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ